สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวต้นอ้อพามาชมต้นทุเรียนเทศนะคะ ชมสวนของเรานี่แหละ อันนี้คือผลของทุเรียนเทศนะคะ อันนี้พอมือเอื้อมถึง <laughs> ติดลูกแล้ว ติดหลายลูกค่ะ อันนี้อีก แล้วก็มีดอกไหนอะเอ้ยอ๋อ อันนี้ กลีบ มองไม่เห็นเลย นี่ค่ะ กลีบดอกเขาโอเคแล้วร่วงหมดแล้วก็รอติดผล อันนี้อีก อันนี้ย้อนแสงเห็นไหมเนี่ย เห็น มีลูกอีกค่ะ นี่ไง จะมีคู่เลยเนี่ย กลีบ ลูกที่ติดผลแล้ว แล้วก็ลูกที่กลีบเพิ่งร่วงหมด ตรงนี้อีก ติดมือเลย ตรงนี้ค่ะ ช่วงนี้ที่ใบเขาน้อยๆอะค่ะเนี่ย <coughs> ก็เพราะว่าเขาจะผลัดใบ ใบร่วงเต็มโคนเลยนะคะ เนี่ย ผลัดใบ แต่ว่ารดน้ำไว้ก็เดี๋ยวเขาก็จะมีใบออกมา เดี๋ยวพอใบออกมาก็จะถ่ายให้เพื่อนๆชมอีกทีหนึ่งนะคะ ทุเรียนเทศไม่แน่ใจเพื่อนๆรู้จักกันไหม จะเป็นที่นิยมในภาคใต้อะค่ะ ทุเรียนเทศกินมาตั้งแต่เด็กๆเลย แต่ว่าพอดีได้พันธุ์มาจากพี่คนใต้ที่อยู่สวนผึ้ง ก็ปลูกได้4ต้น แต่ว่าเสียชีวิตไป1ต้น เพราะตอนฤดูแล้งมันแห้งมาก เนี่ยค่ะ ใบมันจะร่วง เป็นผลัดใบของเขา แรกๆก็ไม่ชิน แต่เดี๋ยวนี้เห็นผลัดใบตลอดเลย แต่ไม่รู้จริงๆเขาผลัดใบหรือเปล่านะ ร่วง อ้าว ตรงนี้มีลูกอีก มองเห็นไหมคะ นี่เหมือนทุเรียนน้อยเลย ต้นก็ ประมาณนี้ค่ะ กำไม่รอบ เหลืออีกนิดหน่อย <laughs> กำได้แค่นี้ โอ้ อันนี้มีฝรั่งอยู่ติดกันเลย อันนี้ค่ะ ฝรั่งไม่ได้ห่อ มีแมลงเจาะแล้ว มีอยู่ช่วงนึงเปิดสวนคือไม่ได้ห่อ เพราะว่าเคยห่อไว้แล้วก็ เด็กๆเก็บหมดเลย เวลาเก็บอ่ะ เขาไม่ได้เก็บธรรมดาด้วยนะคะ อย่างถุงที่เราห่อไว้อย่างเงี้ย เขาก็เอาลูกไป เอาฝรั่งไป แล้วก็ทิ้งไว้ หรือถ้าเขาหัก เขาก็ทิ้งไว้เกลื่อนสวนเลย <laughs> รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย คือเก็บกินได้ไม่ว่า <laughs> เพราะเราก็ไม่ได้ปลูกขายอยู่แล้ว แต่ว่าขยะทิ้งให้เรานิดนึง ไม่ใช่มาทิ้งเกลื่อนกลาดในสวนแบบเต็มไปหมดเลย รู้สึกแบบ ขุ่นข้อง <laughs> แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้เราปิดสวนแล้ว เมื่อก่อนก็ปิดสวนค่ะ แต่ว่าบางทีก็เด็กๆวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็ไม่มีอะไรทำ ประมาณนั้นค่ะ เด็กๆที่นี่ไม่ค่อยมีกิจกรรม ก็จะ ฉีกแล้วก็อะไรเหยียบข้ามสวนเราหรือเข้ามาในสวนเรา สแลนนะคะ เอามาให้ชม <laughs> ผลงานเด็กๆ เนี่ยค่ะสแลนที่เขากั้นกันไว้ หมายถึงว่าสวนข้างๆเขาก็กั้นไว้ เขาก็เป็นของเก่าอะค่ะ เก่าเก่าแล้วมันดึงฉีกง่าย เด็กๆก็จะเหยียบเข้าไปเลย เพราะว่าทางนู้น เข้าไปหาปลาที่ตามลำธารที่ไหลลงมาเลย ทางนู้นค่ะสวนเพื่อนบ้านอันเนี้ย จากภูเขาเลยจะเป็นลำธาร <laughs> ส่วนของเราเป็นบ่อ เขาก็จะขออนุญาต แต่เวลาเข้ามาแล้ว เรียกว่าต้นไม้หรืออะไรเด็กเขาไม่ค่อยมีใจรักต้นไม้เท่าไหร่ <laughs> เรานี่เป็นโรคกรี๊ดต้นไม้ หรือเขาเกิดและเติบโตที่นี่มั้ง แต่จริงๆก็ไม่ใช่ อาจจะไม่ได้มีการปลูกฝัง <laughs> ให้เด็กรักต้นไม้มากๆ มันแปลกนิดนึงตรงที่เขาเกิดที่ธรรมชาติสวยงาม แต่ไม่ค่อยรักธรรมชาติกัน <laughs> ยังอยู่ในวัยเด็กประถมและมัธยมต้น ตอนนี้ก็เลยไม่อนุญาตแล้ว มีมาอ้อนวอนอยู่เมื่อวานแต่ก็ไม่อนุญาต เพราะว่าเข้ามาแล้วไร่เราเสียหาย <coughs> เหมือนต้นไม้อย่างเงี้ยเขาเดินผ่านถ้าเกะกะเขาก็หักเลย <laughs> ซึ่งแบบเรา ทำไมเป็นแบบนี้ <laughs> ก็เลยปิดสวนเช่นเดิม โอเค ไปเรื่องอื่นแล้ว <laughs> อะไรที่ ละเมิดสิทธิ์เรา เราก็ ไม่อนุญาตดีกว่า ใจที่เมตตาก็ใช่ แต่ว่าถ้าเขาละเมิด หรือล่วงเกินตรงนั้นเราก็ไม่ ยอมรับกันไม่ได้ <laughs> คือเด็กน้อยเราอาจจะให้อภัย แต่ว่าเราก็ไม่ให้เขาก้าวล่วงเข้ามาในเขตพื้นที่เรา โอเค กลับบ้านแล้ว แสงแดดจ้ามากเลยค่ะ ฤดูหนาว นี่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 แสง โอเค สวัสดีค่ะ